สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้ผมมีความยินดีที่จะขอแถลงข่าวซึ่งเป็นข่าวลงในหนังสือพิมพ์มติชนฉบับวันพฤหัสที่ 25 มกราคม 2511 นี้นะครับได้ลงข่าวในหน้า 4 ในคอลัมน์ของคนตามข่าวนะครับข้อความในเนื้อข่าวเป็นอย่างนี้นะครับประธานคณะกรรมการบริษัทเจียเม้งมาร์เก็ตติ้งจำกัดทายาทรุ่นที่ 3 ของเจียเม้ง โรงสีข้าวใหญ่ที่สุดในอาเซียนกำลังผลิตปีละกว่า 500,000 ตัน มูลค่าส่งออก 6,000 ล้านต่อปี ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ผลิตข้าวหอมมะลิส่งออกทั่วโลกในนาม Golden Phoenix และจำหน่ายข้าวสารบรรจุถุงชื่อสินค้าหงทอง มีโรงสีข้าวโรงปรับปรุงและบรรจุขนาดใหญ่กระจายในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนครราชสีมาศรีสะเกษและกทม ประกาศให้พนักงานและลูกจ้างสมัครใจลาออก ด้วยใจ พร้อมจ่ายเงินชดเชยมากกว่าที่กฎหมายกำหนดข่าวนี้ก็ยังลงว่าประวัติผมเป็นยังไงนะครับเรียนจบที่ไหนมีการศึกษาเป็นยังไงแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานยังไงแล้วก็นั่งเป็นประธานกรรมการบริษัทเจเม้งมาร์เก็ตติ้งจำกัดประธานกรรมการบริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจเม้งจำกัด และกรรมการผู้จัดการบริษัทเจเม้งอีสานจำกัดนะครับ เนื้อหาที่สำคัญของข่าวนี้ก็คือว่าการเลิกจ้างนี่ครับเลิกจ้างท่ามกลางกระแสข่าวชนวนเกิดจากผู้บริหารติดร่างแหในคดีทุจริตจำนำข้าว G2G สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร หนี้รกรุงรังกระทั่งมีการฟ้องร้องล้มละลายและขอฟื้นฟูกิจการผมขอเรียนให้ทราบว่าข้อความดังกล่าวทำให้บริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจเม้งจำกัดบริษัทเจเม้งมาร์เก็ตติ้งจำกัดและสินค้าข้าวตราหงทอง ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง ความจริงแล้วผมดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจเม้งจำกัดและบริษัทเจเม้งมาร์เก็ตติ้งจำกัดเพียง2บริษัทเท่านั้น ซึ่งทั้ง2บริษัทไม่ได้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา และโรงสีข้าวที่ตั้งอยู่ที่สถานที่ดังกล่าวก็ไม่ได้จำหน่ายข้าวสารตราหงทอง อีกทั้งกับผมไม่ได้มีปัญหาการเลิกจ้างพนักงาน ไม่เคยถูกฟ้องหรือติดร่างแหในคดีทุจริตจำนำข้าว G2G สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร หรือมีหนี้รกรุงรังกระทั่งมีการฟ้องล้มละลายและขอฟื้นฟูกิจการแต่อย่างใดนักข่าวคงไปเอาเรื่องของการที่มีข่าวเลิกจ้างของบริษัทเจเม้งจำกัดซึ่งตั้งอยู่ที่นครราชสีมานะครับ มาผสมกับประวัติของผมและเรื่องราวของบริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจเม้งจำกัดและตราหงทองนะครับซึ่งข่าวนั้นไม่เป็นความจริงบริษัทเจเม้งจำกัดและบริษัทที่ผมดูแลอยู่ทั้งสองบริษัทนั้นเป็นอิสระต่อกันแม้ว่าในทางปฏิบัติในความสัมพันธ์แล้วเราจะเป็นญาติกันก็ตามแล้วก็ผมมีโอกาสดีนะครับวันที่ 31 มกราคมได้มีโอกาสแถลงข่าวเพื่อรายงานผลการดำเนินงานของสมาคมประจำปีที่ผ่านมานะครับผมได้ใช้โอกาสนั้นในการแถลงให้ผู้สื่อข่าวซึ่งมากันหลายสิบฉบับนะครับได้รับทราบข้อเท็จจริงของเรื่องที่เกิดขึ้นสิ่งที่น่ายินดีอย่างหนึ่งก็คือว่าในวันนั้นนะครับหนังสือพิมพ์มติชน ก็ได้ส่งผู้สื่อข่าวเข้าไปร่วมฟังการแถลงข่าวด้วย และหลังจากที่ผมแถลงข้อเท็จจริงแล้ว ผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์มติชนก็ได้เข้ามาพูดคุยกับผม ว่าคนเขียนข่าวคนตามข่าวนั้นเขาไม่ใช่คนเขียนข่าวเชิงเศรษฐกิจเขาอาจจะไม่รู้ข้อเท็จจริงเขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้เขารู้สึกขอโทษ และเขาจะเรียนเรื่องนี้ข้อเท็จจริงของเราที่ผมพูดแถลงข่าวนั้นให้กับผู้บริหารเขาทราบ แล้วก็ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นคือวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับหนังสือพิมพ์มติชนก็ได้ลงคำแถลงของผมที่แถลงในสมาคม ผู้ส่งออกข้าวไทย ตามที่ ผมแถลงไปเต็มรูปแบบนะครับ นอกจากนี้ก็ยังลงแถลงข่าวคำชี้แจงของผมในมติชนออนไลน์ด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่าการกระทำทั้งสองนั้นนะ หนังสือพิมพ์มติชนได้ให้ความเป็นธรรมกับผม เอาข้อเท็จจริงความถูกต้องไปเสนอข่าวในหนังสือพิมพ์มติชนแล้วนะครับ เพราะงั้นผมเองจึงไม่ติดใจที่จะดำเนินการยังไงกับหนังสือพิมพ์มติชนอีกนะครับ จบแล้วก็ขอให้จบกันไปนะครับ หลายคนแจ้งผมบอกผมให้ดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดี ผมไม่คิดทำครับ ผมอโหสิ ผมยกโทษให้นะครับ เรื่องที่มันจบแล้วก็แล้วกันไป ก็สำหรับท่านผู้มีเกียรตินะครับ ที่กรุณาติดตามรับชมการแถลงข้อเท็จจริงนี้ตั้งแต่ต้นมาจนจบนะครับ ผมขอกราบขอบพระคุณนะครับ ที่ท่านตั้งใจฟังนะครับ และถ้าเห็นแก่ความเป็นธรรมและความถูกต้อง ผมอยากให้รบกวนท่านนะครับ ทำการเผยแพร่ข่าวนี้ออกไปยังเพื่อนฝูงของท่าน เพราะหลายคนอาจจะได้ทราบแต่ข้อเท็จที่เกิดขึ้นในการลงข่าวของหนังสือพิมพ์มติชนนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ